เฮ้ยป๊าป๊านกบินเกาะไหล เอ๊ะเฮ้ยโอ้มันมีแสงด้วยแสงด้วยแป๊บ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 เอ้าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย นี่ไงเฮ้ย นกกระยางขาวโอ้บินแล้วบินแล้วนกกระยางขาวน้องภพบินไปแล้ว โอ้ขึ้นฟ้าสิลูกบินขึ้นฟ้าโฉบโฉบสวยเลย ตื้ยโอ้ยตามไม่ทัน โอ้ไปไหนแล้วไปฝั่งนู้นแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> โอ้มาแล้วมาอีกตัวหนึ่งแล้วนกกระยางขาวโอ้ยไปไหนละฟ้าสวยมากเลยนะเนี่ย นกไปแล้วเมื่อกี้นกกระยางขาวตัวหนึ่งลูกไปแล้วมันบินไปฝั่งนู้นเลยอะลูกนี่น้องภพมาชมวิวนะคะตรงนี้คือข้างบึง นี่เขาทำเป็นร่องน้ำไหม โอ้ยนั่นนั่นนั่นนกกระแตแต้แวด โอ้มองไม่เห็นนะในกล้องอ่ะ ดูนั่นน่ะกระแตแต้แวดกระแตแต้แวดนั่นนั่นไปนู่นแล้ว กระแตแต้แวด ร่องน้ำงี้นี่เหมาะกับการตกปลาไหม เฮ้ยป๊าป๊านกบินเกาะไหล โอ้ เฮ้ยมันส่งเสียงด้วย มันบอกอะไรแน่ๆเลย ฟังฟังที่มันพูดอะไร
อะไรนะ
สรุปฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> แต่แม่ว่านะนกที่มันมาเมื่อกี้เนี่ยมันต้องมีอะไรมาบอกเราแน่ๆแหละเดาเอาเดาเอามันต้องมีอะไรแน่ๆหูยวิวดีๆอย่างเงี้ยหูนกเยอะด้วยเมื่อกี้เจออะไรปะนกกระยางขาวและนกกระแตแต้แวดและโอ้โหหลายนกเลยอ่ะโอ้แสดงว่ามันต้องอาจจะมีอะไรที่เป็นพิเศษพิเศษสำหรับเราแน่ๆเลยเดี๋ยวเรามองหารอบๆดีกว่าเรามาที่ไหนเราก็ต้องสำรวจดีไหม วันนี้เราจะมีโชคใหญ่แน่ๆ เนี่ยต้นอะไรป้ารู้ปะ มีหนามด้วยอันนี้ใครรู้บ้างต้นอะไรคะ ต้นรัก ดอกรักที่เอาเป็นร้อยมาลัยไง หลังบ้านเราก็มีดอกรักอันนี้ละต้นอะไรหญ้าค่ะ มาสำรวจดีกว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเดินตามนกไปนะน้องภพเนาะ นกมันไปทางไหนเดี๋ยวเราก็ไปทางนั้นก็ได้เนาะหาแถวต้นดอกรักแล้วกันเนาะมันเยอะอะไหนไหนต้นนี้ปะคราวก่อนนะเวลาเราหาของวิเศษเราจะต้องหาอะไรที่มันแปลกๆมีแสงหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนมันไม่มีนะต้นเนี้ยนกตัวเมื่อกี้ก็ไม่รู้หายไปไหนแล้วก่อนนั้นหรือเปล่า มันใหญ่เลยแต่มันไม่มีอะไรพิเศษเลยนะอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสแกนก่อนสแกนรอบๆก่อน แม่เห็นอะไรแวบๆข้างนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยนกมันอยู่ตรงนั้น ใช่นกมันอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้นี้ เข้าไปดูไหมเออ เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเดี๋ยวขอสังเกตก่อนเอ๊ะเฮ้ยโอ้มันมีแสงด้วยแสงด้วยแป๊บเอาแล้วต้นนี้แน่ๆลองค่อยๆดูสิสมบัติอะไรวิเศษหยิบไม่ได้เลยเหรอลูกดูให้รอบๆสิลูกมีไหม อุ้ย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 หยิบไม่ได้ เห็นไหมน้องภพเห็นยัง มันเกินระดับสายตาหนูมองไปข้างล่าง <laughs> ปัญญาเห็นแล้วนะคะพี่ปัญญาเห็นแล้วอุ้ยดูน้องภพสิน้องภพจะเจอไหมเอ๊ะเจอไหมเนาะยังหาไม่เจอเลยทุกคนน่าจะเห็นแล้วละทุกคนน่าจะเห็นแล้วละเหลือน้องภพคนเดียวแล้วไม่เห็นอุ้ยเฮ้ย อะไรมันกุดุกกระดุกกระดุกอะ อุ้ย เอ้าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วอุ้ย นี่ไงอุ้ยมันคืออะไรอะมันคืออะไรเอาเพื่อนๆดูหน่อย โอ้มันคือไข่เซอร์ไพรส์ Kinder Joy โอ้มีทั้ง boy แล้วก็ girl ใช่ปะเนี่ยชมพูแล้วก็ฟ้าว้าวสองลูกเลย ได้ของขวัญอีกแล้ววันนี้ นกมันมาเรียกเราเห็นไหมเย้ ดูไหมดูไหมดูไหมดูเลยไหมเอาแกะ ไหนโอ้ขนมอ๋อฝั่งนี้เป็นของเล่น โอ้อันนี้ของเล่นกินไม่ได้ <laughs> มันกินไม่ได้ลูกมันมีแต่ของเล่นอย่างเดียวเลยลูกน้องภพถามว่ากินไม่ได้เหรอ โอ้ยแต่มันมีอีกฝั่งเป็นขนมสิอันนี้ของผู้หญิงใช่ไหม girl ใช่ไหมเอา boy เหรอเอาแกะขนมก่อนดีๆจับดีๆนะลูกเดี๋ยวลงขี้ดินหมดนะ ลูกข่างเหรออม กินไข่เซอร์ไพรส์กันตรงนี้เลยนะเนี่ยนี่ดูวิวดูวิวกินของเรา โอ้โหนี่ไข่ลูกเบ้อเร่อเลยเออ <laughs> เบิดเลยเต็มปากเลย